สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแนวกินง่ายๆ อาหารแซ่บๆ นะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดไข่ตุ๋นฟูๆ นุ่มๆ นะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ไข่ทั้งเบิดสามใบนะพี่น้อง ตอกลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ตีไข่ให้มันแตกๆ เนาะพี่น้องเนาะ กวนไข่ให้มันแตกๆ ซะก่อนนะครับเนาะ กวนไข่แตกดีแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิเอาน้ำมาใส่นะครับ น้ำกับไข่มื้อนี้นะครับ ปริมาณครึ่งต่อครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็กวนให้มันเข้ากันครับพี่น้องครับ กวนตุละไปตุละมาก็เริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิมาเริ่มปรุงนะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นด้วยผงชูรสนะครับ ตามไปด้วยเกลือนะครับพี่น้องเนาะ ใส่เกลือลงไปแหน่จักหน่อยนะครับ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่น้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปจักหน่อยนะครับ เพิ่มความหอมจักหน่อยนะครับพี่น้องนะครับ แล้วเราก็ตีมันเข้ากันครับพี่น้อง กวนให้มันเข้ากันเนาะ ตุละไปตุละมาให้มันเข้ากันนะครับเด้อ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เข้ากันดีแล้วนะครับ น้ำกับไข่กับเครื่องปรุงครับ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราก็โรยด้วยพริกไทยแหน่จักหน่อยนะครับ ผู้ใดอยากใส่หอมใส่ไก่ก็ได้นะครับ หรือใส่หมูสับก็ได้นะพี่น้องเนาะ แต่สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีมื้อนี้เป็นไข่ตุ๋นนุ่มๆ ฟูๆ อย่างเดียวก็พอนะครับพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้ว เราค้างหม้อไว้แล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิไปตั้งในหม้อซึ้งจั่งซี้เลยนะครับพี่น้อง แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ถิ่มไว้ประมาณจัก 20 นาทีนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับว่า ไข่มันนุ่มมันฟูดีบ่นะครับพี่น้องนะครับ เบิ่งหน้าตานะครับ โอ้ย หอมหวนหวนเลยครับพี่น้องนะครับ ไข่ตุ๋นนุ่มๆ ฟูๆ นะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีสิยกไปแล้วก็สิเขย่าให้เบิ่งว่า ในส่วนของไข่ตุ๋นน่ะมันนุ่มมันฟูดีขนาดใดจั่งใดนะพี่น้องนะครับ เบิ่งนะครับเนาะ เฮ้ย ดูนะครับ ขนาดวางค่อยๆ ก็เด้งดึงๆ ดึงๆ ดึงๆ เลยนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ แต่แซ่บคักขนาดนะครับ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีสิชิมให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ว่าไข่ตุ๋นพ่อบ้านหุ่นหมีนั่นสิเป็นตาแซ่บขนาดใดจั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันแซ่บขนาดใดจั่งใดนะครับ เมนูง่ายๆ ของเรานะครับพี่น้อง
แซ่บเวอร์ครับพี่น้อง นุ่มๆ อ่อนๆ หอมๆ ครับผม เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ไข่ตุ๋นสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมี มากินกับพ่อบ้านหุ่นหมีนะครับพี่น้องครับ